สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมูเตรู้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงราศีนะครับที่ว่าช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องไปเบิกเงินที่กองสลากนะครับ เรียกได้ว่าใกล้ถึงวันหวยออกหรือวันเสี่ยงโชคของนักเสี่ยงโชคแล้วนะฮะสำหรับสามราศีนี้ต้องบอกเลยว่ามีเกณฑ์สูงมากๆเลยนะครับสำหรับที่จะ เสี่ยงโชคหรือได้ทรัพย์จากการเสี่ยงโชคนั่นเองนะครับ ราศีแรกนะครับนั่นก็คือราศีเมษครับ ราศีเมษเป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคมากเลยนะครับ ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเสี่ยงโชคเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือราศีพิจิกครับ ราศีพิจิกนะครับเป็นอีกหนึ่งราศีที่โดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือได้ทรัพย์ก้อนโตนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็คือราศีสิงห์ครับ ราศีสิงห์เป็นอีกหนึ่งราศีนะครับที่เข้าเกณฑ์ที่ว่าเสี่ยงโชคก็จะได้ทรัพย์ก้อนโตนั่นเองนะครับสามราศีนี้นะครับต้องหมั่นทำบุญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าผลบุญนะครับจะส่งเสริมให้คุณเนี่ย มีการเสี่ยงโชคแล้วก็จะได้ผลตามที่คุณเนี่ยต้องการนะครับ ก็จะได้ทรัพย์ก้อนโตได้โชคได้ลาภจากการที่ ใกล้วันหวยออกนั่นเองนะครับ ส่วนในครั้งหน้านะครับทางรายการมูเตรู้นะครับจะมีราศีไหนมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ต้องคอยติดตามชมกันนะครับ แต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางเพจ updateดวงด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ